คลิปนี้จะแสดงการสร้างฐานข้อมูล MySQL ใน Cpanel ให้ไปที่ช่องไฟล์แล้วก็พิมพ์คำว่า MySQL คลิกไปที่ MySQL Database Wizard ป้อนชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการลงไป คลิก Next Step กำหนดชื่อผู้ใช้อาจจะใช้ชื่อเดียวกันกับฐานข้อมูลก็ได้ แต่ว่าป้อนได้ไม่เกิน เจ็ด ตัวอักษร กำหนดรหัสผ่านโดยป้อนให้เหมือนกันทั้งสองช่อง ทั้งในช่อง Password และ Password Again หรือจะให้ระบบสร้างรหัสผ่านก็ได้ โดยการคลิกไปที่ Password Generator เมื่อต้องการจะให้ระบบสร้างรหัสผ่านให้ใหม่ก็คลิกไปที่ Generate Password หรืออาจจะต้องการปรับตัวเลือกเพิ่มเติมก็คลิกไปที่ Advanced Option เมื่อต้องการจะใช้รหัสผ่านนี้ ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้า I have copy this password in a safe place แล้วก็คลิก Use Password คลิก Create User นี่ก็คือ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล นี่คือรหัสผ่าน นี่คือชื่อฐานข้อมูลที่เราได้สร้างขึ้นมา ให้คัดลอกข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ จากนั้นก็มาทำเครื่องหมายถูกหน้า All Privilege คลิก Next Step ตอนนี้ก็ได้มีการสร้างฐานข้อมูล สร้างชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล แล้วก็เพิ่มผู้ใช้ฐานข้อมูลไปยังฐานข้อมูลแล้ว คลิกไปที่ Return Home เพื่อกลับไปที่หน้าหลักของ Cpanel สำหรับ Host ของฐานข้อมูลนั้น Cpanel โดยทั่วไปแล้วจะใช้ localhost ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจให้เปิดไปที่ พี เอช พี MyAdmin และนี่ก็คือ host ของ Database